สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อหญิงสาวชาวต่างชาตินะคะ ได้ชื่อเดียนาได้มาเที่ยวที่เชียงใหม่ และมาร้านอาหารริมทางที่โด่งดังที่สุดในเชียงใหม่ แล้วเธอก็ได้ไปกินร้านอาหารริมทางที่ไม่ซ้ำใคร และเดินเล่นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในเชียงใหม่ และเธอได้ทานหมูกรอบที่อร่อยที่สุดในร้านแห่งนี้ และในร้านแรกที่เธอจะไปนั้นเป็นร้านหมูย่างอบโอ่งที่ใช้เวลานานในการอบ และมันทำให้หมูนั้นกรอบจริงๆ และเต็มไปด้วยรสชาติที่อร่อยมาก เมื่อได้หมูกรอบมาแล้วเธอได้บอกว่าทางร้านนั้นได้นำหมูกรอบ3ชั้นน่าดูอร่อยและดูกรอบมาก และเธอได้สั่งไก่อบแล้วก็ข้าวเหนียวมากินด้วย เธอได้บอกว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่จะได้ลองกินหมูกรอบนี้ แล้วเธอก็เอาหมูกรอบ1ชิ้นไปจิ้มกับน้ำจิ้มหมูกรอบ เมื่อเธอลองกินคำแรกเข้าไป เธอบอกว่าหมูกรอบอร่อยมากและน้ำจิ้มก็อร่อยมากเช่นกัน และเธอได้กินให้ดูอีกรอบ เธอบอกว่าน้ำจิ้มนี้ไม่เผ็ดแต่หมูกรอบนั้นอร่อยมาก แล้วเธอได้แนะนำว่าถ้าแบบขนาดกลางราคาจะอยู่ที่100 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ดีจริงๆ และต่อมาเธอจะลองกินไก่อบดูบ้างว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร แล้วเธอก็เอาไก่ไปจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ เมื่อเธอได้กินเข้าไป เธอก็บอกว่าเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเนื้อไก่จะนุ่มขนาดนี้จริงๆ และเธออยากแนะนำให้มากินที่ร้านนี้ เพราะว่ามันอร่อยมาก และเธออยากให้ดูว่าเนื้อไก่นั้นนุ่มจริงๆ เธอได้แซะเนื้อไก่ให้ดูมันสุกดีและไม่มีความเหนียวเลย อร่อยมากเหมือนไม่ได้เคี้ยวเลย และได้ลิ้มรสความนุ่มนวลของไก่นี้อีกด้วย และต่อมาเธอได้สั่งตำข้าวโพดมากิน และได้สั่งหมูกรอบมาเพิ่มอีกด้วย เธอได้บอกว่าตำข้าวโพดนี้เป็นของโปรดที่เธอนั้นชอบมาก เมื่อเธอได้กินเข้าไปคำแรกนั้น เธอบอกว่าอร่อยมาก และเธอให้ดูตำข้าวโพดว่ามีความสดใหม่ และเมล็ดข้าวโพดก็มีความอวบอ้วน และตำข้าวโพดนั้นมันทำให้สดชื่นและรสชาติก็หวานมาก แล้วก็มีกระเทียมกับความเปรี้ยวอยู่ในนั้น ส่วนถั่วลิสงก็กรอบอร่อยและหอมอีกด้วย เธอได้บอกว่าตำข้าวโพดนั้นเข้ากันได้ดีกับข้าวเหนียวอย่างลงตัว และหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินออกมาเที่ยวที่ถนนคนเดินในตอนเย็น เธอได้บอกว่าที่นี่มีอาหารและของว่างที่แสนอร่อยมากมายในตลาดแห่งนี้ และเธอก็มาเจอกับร้านขายของย่าง ร้านนี้มีเนื้อย่าง มีหมูย่าง มีไก่ย่าง แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ยังมีไข่นกกระทาทอดซี่โครงย่าง แล้วก็ไส้อั่ว และระหว่างที่เธอรออาหารที่เธอสั่งไว้แล้วนั้น เธอก็ได้บอกว่าเธอตื่นเต้นมากๆที่จะได้ทานอาหารและของว่างท้องถิ่น และเมนูที่เธอสั่งมาก็มีซี่โครงหมูย่าง ไส้อั่วย่าง แล้วก็ไข่นกกระทาทอด และเมนูแรกที่เธอจะลองกินก็เป็นเมนูไส้อั่วย่าง และเมื่อเธอกินเข้าไป เธอก็ได้บอกว่ามันเจ๋งจริงๆ รสชาติมีความมัน แล้วเธอก็ชอบแบบนี้ ถึงว่ามันจะเหนียวไปนิดหน่อยแต่ก็อร่อยดี และต่อไปเธอจะลองกินไข่นกกระทาทอดดู เมื่อเธอกินเข้าไปเธอบอกว่ารสชาติอร่อยมาก มันเหมือนกับไข่ดาว และต่อไปเธอจะลองกินซี่โครงหมูย่าง และเมื่อเธอได้กินเข้าไป เธอบอกว่าอร่อยมาก เป็นเมนูโปรดที่เธอนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมาก เธอยังบอกอีกว่าถ้าให้เลือกถึงความชอบนั้น เธอบอกว่าเธอชอบไส้อั่วย่าง ส่วนไข่นกกระทานั้น มันเหมือนเป็นไข่ดาว รสชาติแบบไข่ดาวแต่ก็มีความอร่อยดี และส่วนซี่โครงหมูย่างนี้มันอร่อยจริงๆ เธอได้บอกว่าทั้งหมด 3 จานนี้ราคาอยู่ที่ 180 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ดีจริงๆ หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ไปเดินเล่นเรื่อยๆ ที่นี่ก็จะมีวัดและโบสถ์ที่สวยงามมาก และตามทางเดินนั้นจะมีร้านขายของต่างๆ มากมาย เช่นผ้าทอลายสวยๆ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่ทำจากไม้ แว่นตา แว่นกันแดด และน้ำส้มคั้นสด และเมื่อเธอเดินมาเรื่อยๆ ก็จะพบกับโซนพื้นที่ขายอาหารอีกจุดหนึ่ง เธอบอกว่าเธอจะไปหาขนมหวานอร่อยๆกิน และบางทีอาจจะมีของว่างบางอย่างที่เธอยังไม่เคยลองกินด้วย ส่วนในจุดนี้จะมีร้านขายของต่างๆ มากมาย เช่นเคบับ เนื้อโคขุน ทอดมันกราย ข้าวเหนียวมะม่วง เสื้อผ้าและเสื้อผ้ากีฬา เมื่อเธอเดินมาเรื่อยๆ ก็มาเจอกับร้านขายขนมไทย ซึ่งหน้าร้านจะมีขนมให้เลือกหลากหลายหน้า และราคาก็อยู่ถ้วยละ 30 บาท แล้วเธอก็เลือกหน้ามะพร้าวเผือกมากิน เมื่อเธอกินเข้าไปคำแรก เธอได้บอกว่าเป็นมะพร้าวกะทิล้วนไม่มีความหวานแต่มีความเค็มนิดนึง แล้วเธอก็ยังบอกอีกว่าเธอชอบขนมถ้วยอันนี้มากๆ มันอร่อย กินกับฟักทองก็อร่อยดีเหมือนกัน ราคาก็แค่ถ้วยละ 30 บาทเท่านั้นเอง และเมื่อเธอรู้สึกว่าอยากกินอะไรที่กินแล้วสดชื่น เธอก็มาซื้อน้ำผลไม้สตรอเบอรี่ปั่น ราคาจะอยู่ที่ 35 บาท เธอบอกว่ามันน่ากินมากและทำให้สดชื่นจริงๆ และในวันถัดมาเธอก็บอกว่าอยากกินเนื้อสเต๊ะที่ดีที่สุด แล้วเธอก็รู้ว่าแถวนี้มีร้านขายเนื้อสเต๊ะย่าง ซึ่งเป็นร้านขายเนื้อสเต๊ะข้างทางที่สามารถนั่งกินได้ด้วย และเมื่อเธอได้มาถึงร้าน เธอก็นั่งรอจนกว่าจะย่างเสร็จ เธอบอกว่าร้านนี้น่าทึ่งมาก มีอาหารเป็นเนื้อวัวย่างไม้เล็กๆ และเธอยังตื่นเต้นมากที่จะได้ลองกินน้ำจิ้มซอสด้วย เพราะเธอได้เห็นว่าคนทั่วไปมักจะพูดว่าน้ำจิ้มซอสของร้านนี้ปรุงพิเศษและอร่อยจริงๆ และเมื่อน้ำจิ้มซอสและพริกหอมแดง แล้วก็เอาน้ำจิ้มอาจาดแตงกวามาให้เธอได้ก่อนแล้ว เธอกินเข้าไปคำแรกเธอบอกว่ารสชาติอร่อยดีและอร่อยมากๆ น้ำจิ้มซอสก็หวานจริงๆ รสชาติดีมาก และเมื่อเธอได้กินคู่กับพริกเขียวนั้น เธอบอกว่าดีนะ แล้วก็ไม่เผ็ดเลยด้วย แล้วเมื่อเธอได้กินเสร็จแล้ว เธอก็บอกว่าเนื้อวัวเสียบไม้ 27 ไม้ดีมาก แค่นี้ก็คุ้มแล้วเป็นเนื้อสเต๊ะที่ดีมาก แล้วน้ำจิ้มซอสก็อร่อยและหวาน แล้วก็มีเครื่องเคียงแก้เลี่ยนได้อีกด้วย ซึ่ง 27 ไม้นี้ราคา 189 บาท เธอบอกว่าราคาก็ดีมาก เป็นร้านเล็กๆ น่ารัก และแม่ค้าก็น่ารักจริงๆ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกได้กล่าวว่าขอบคุณที่มาเที่ยวเมืองไทยคุณน่ารักมาก อาหารไทยก็มีหลากหลายในแต่ละภาค ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าขอบคุณที่มาเยือนประเทศไทย และเราประทับใจมากที่คุณชอบอาหารไทยของเราขอให้มีความสุขในประเทศของเรา ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่าส้มตำข้าวโพดน่าอร่อย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวว่าคุณมีเสน่ห์มากและเหมือนนางแบบ ฉันชอบเวลาที่คุณกินแล้วน้ำลายไหล ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่าเนื้อสเต๊ะน่าทานมากราคาก็ถูกเนื้อน่าจะชุ่มฉ่ำมากแน่ๆเลย ฉันก็เป็นคนภาคเหนือแต่ยังไม่เคยไปลองกินที่ร้านนี้ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าอาหารไทยมีความหลากหลายมากมาย แล้วผลไม้ก็เยอะมาก ขอบคุณมากที่ชอบอาหารไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่าการยอมรับรสชาติที่แตกต่างคือการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าฉันดีใจที่คุณชอบอาหารไทย และฉันแปลกใจมากที่สุดที่คุณสามารถกินพริกได้เหมือนคนไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า ประเทศไทยไม่เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือต้องการลดความอ้วน เพราะว่าประเทศไทยมีแต่ของอร่อย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่า ครั้งหน้าหากคุณไปกินหมูอบโอ่งคุณต้องสั่งหางหมูกรอบครับ อร่อยที่สุดในเมนูนี้ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าอาหารข้างทาง ถ้าเป็นคนไทยขายอร่อยทุกร้านครับ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าเป็นดินแดนสวรรค์แห่งอาหาร ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าอาหารไทยจะต้องระวังน้ำหนักขึ้นให้ดี เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่อง Thailand Together ได้ใหม่ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ